เครียดหนักพบจิตแพทย์ พระเอกดังน้ำหนักลดกินยาจนเบลอ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี หนุ่มคนนี้เป็นดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่ถูกจับตามองถึงเรื่องราวความรักมาโดยตลอดเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อแถวหน้าของวงการ เรียกว่าเป็นพระเอกหนุ่มชื่อดังที่เราเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเขา หนุ่มเคลลี่นับว่าเจอดราม่ามาอยู่บ้าง เจอปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามาในชีวิต แต่หลายคนเขาไม่เคยรู้ หน้าจอเขายิ้มแย้มแจ่มใส แต่เก็บความรู้สึกอื่นๆไว้ข้างในคนเดียว จนต้องถึงขั้นไปพบจิตแพทย์ ล่าสุดเคลลี่เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวต่างๆ ผ่านรายการแฉ โดยบอกว่ามีช่วงหนึ่งปีที่แล้ววิตกกังวลแพนิค อยู่ที่กองอยู่ดีๆก็ลุกเดินรอบกอง ไม่มีสมาธิทำงาน บางทีอยู่บนรถก็ต้องเปิดหน้าต่าง บางทีให้คนรถจอดรถเลย แล้วเราออกไปยืนข้างทาง เกิดจากที่ไม่สมหวังในความรัก เป็นสักพักใหญ่ แต่การที่ทานยาไม่ดีหรอก ทำให้เราเบลอ เวลาไปถ่ายละคร ผู้กำกับจะบอกพี่เคลลี่ตื่นตื่น เราไม่รู้ไงจะซึมซึม เราเลยเลิกหยุดกินยาไปไม่ได้นอนเลย น้ำหนักลงเห็นในจอชัดเลยว่าหน้าเราเรียวลง เราถึงบอกว่าเราต้องดูแลตัวเองตลอด กลับมาฮึบอีกครั้ง ต้องทำงานอย่างหนัก